ผ่านมา หกสิบ ปีแล้วที่สายลับมากเสน่ห์จากแดนผู้ดีเจมส์ บอนด์ได้โลดแล่นอยู่บนจอภาพยนตร์ผ่านนักแสดงและผู้กำกับมากมาย ในคลิปนี้พวกเรา Realtime Car Magazine จะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับรถรุ่นต่างๆ ที่สายลับหมายเลข ศูนย์ศูนย์เจ็ด จาก เอ็ม ไอ ซิกซ์ สุดหล่อพ่อทุกสถาบัน เคยขับกันว่ามีรุ่นใดบ้าง และปรากฏในภาคไหนบ้าง มาดูกันครับ อะแต่ช้าก่อนช้าก่อน ก่อนอื่นก็ต้องทำความเข้าใจกันก่อนว่าเจมส์ บอนด์เป็นใคร มีที่มาที่ไปอย่างไรกันก่อน เผื่อบางท่านอาจจะยังไม่เคยดูหนังเลยสักภาค หรืออาจจะดูแค่ผ่านๆตามมานิดหน่อย เจมส์ บอนด์เป็นตัวละครสมมุติจากนิยายที่สร้างสรรค์โดยคุณเอียน เฟลมิง เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม เป็นตัวละครสายลับชาวอังกฤษที่ทำงานให้กับหน่วยงานข่าวกรองลับแห่งสหราชอาณาจักร หรือ เอ็ม ไอ ซิกซ์ ปัจจุบันมีนักแสดงที่รับบทเป็นเจมส์ บอนด์มาแล้วทั้งหมด เจ็ด คน ได้แก่ ชอน คอนเนอรี่ เดวิด นิเวน จอร์จ ลาเซนบี้ โรเจอร์ มัวร์ ทิโมธี ดอลตัน เพียร์ส บรอสแนน และคนล่าสุดอย่าง แดเนียล เครก จากการสร้างภาพยนตร์มาทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ภาค โดย Eon Production ยี่สิบห้า ภาค และที่ไม่ได้สร้างโดย Eon อีก สอง ภาค ตลอด ยี่สิบห้า ภาคภายใต้ลิขสิทธิ์ของ Eon Production ทำเงินไปแล้วรวม เจ็ดพันหกร้อยสิบสองจุดหนึ่ง ล้านดอลลาร์สหรัฐ โดยภาค Skyfall ทำเงินได้สูงสุดถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดจุดหก ล้านดอลลาร์สหรัฐ
Bond, I need you back.
I never left.
นอกจากภาพจำของบอนด์ที่มีทั้งฉากเปิดเรื่องแบบ gun barrel sequence เพลงธีมที่ติดหู การแนะนำตัวด้วยนามสกุลก่อนชื่อเต็ม
Mister
Bond. James Bond.
เครื่องดื่มโปรดเป็นวอดก้ามาร์ตินี่ shaken not stirred
A medium dry martini, lemon peel, shaken, not stirred.
Vodka?
Of course.
A martini, shaken, not stirred.
Vodka martini, shaken, not stirred.
Vodka martini, shaken, not stirred.
ปืนสั้น Walther พี พี เค ขนาด เจ็ดจุดหกห้า มิลลิเมตร
seven point six five mil with a delivery like a brick through a plate glass window.
Takes a Brausch silencer with very little reduction in muzzle velocity.
และสารพัดอาวุธสุดไฮเทคล้ำยุคแล้ว สิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับหนังชุดเจมส์บอนด์ก็คือรถคู่ใจในแต่ละภาค พวกเรา Realtime Car Magazine ขอหยิบคันที่มีความรู้สึกส่วนตัวว่าสามารถสร้างภาพจำได้ดีมาก ห้า คัน
Who are you?
Bond.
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 Bond. Bond. Bond. James Bond.
James Bond.
เริ่มที่คันแรกก่อนเลย
I think you got the point.
คือ Aston Martin ดี บี ห้า ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ รถสปอร์ตสุดคลาสสิกขาประจำสายเลือดอังกฤษแท้ เปิดตัวในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม ปรากฏครั้งแรกในหนังภาค Goldfinger ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ ตามมาด้วย Thunderball ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า Golden Eye ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า Tomorrow Never Die ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด Casino Royale ปี สองพันหก Skyfall ปี สองพันสิบสอง Spectre ปี สองพันสิบห้า และภาคล่าสุด No Time to Die ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมา ถือว่าเป็นรถ Aston Martin ที่ปรากฏบ่อยครั้งมากที่สุด ยังคงความคลาสสิกด้วยเครื่องยนต์ หก สูบเรียง สี่พัน ซีซี Dual Overhead Camshaft กำลัง สองร้อยแปดสิบห้า แรงม้า แรงบิด สามร้อยเก้าสิบ นิวตันเมตร ระบบเกียร์กระปุก แซด เอฟ Box ห้า สปีด และเกียร์ออโต้ Borg Warner สาม สปีด
I must be dreaming.
ต่อมาครับกับ เอ เอ็ม ซี Hornet ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ รถอเมริกันคลาสสิกที่มาพร้อมขุมพลัง เอ เอ็ม ซี เครื่อง วี แปด สูบขนาด ห้าพันแปดร้อยเก้าสิบหก ซีซี ให้พละกำลังสูงถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้า แรงบิดสูงถึง สามร้อยแปดสิบเจ็ด นิวตันเมตร ระบบเกียร์กระปุก สาม สปีด คนไทยทุกท่านที่เคยดูหนังภาค The Man with the Golden Gun หรือเพชฌฆาตปืนทอง น่าจะคุ้นเคยกันดีกับฉากที่บอนด์ของเรา ที่รับบทโดยโรเจอร์มัวร์ถือวิสาสะจิกรถคันนี้ออกมาจากโชว์รูมที่ถนนสุขุมวิทและขับไล่ล่าสคาลามันก้าผ่านอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ถนนราชดำเนิน ผ่านวัดนางชี ก่อนจะกระโดดหมุนควงสว่านสักหนึ่งรอบข้ามคลองสองรังสิตใกล้วัดแสงสรร landing อย่างสวยงาม
Shocking.
ต่อมาครับกับคันที่สาม Lotus Esprit เอส วัน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ออกมาได้แค่ตอนเดียวก็ครองใจผู้ชมมากโขเลยทีเดียว กับภาค The Spy Who Loved Me ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ความล้ำโลกอนาคตมาอยู่ตรงที่สามารถลงน้ำ หุบล้อ และกลายเป็นเรือดำน้ำขนาดย่อมได้ แม้แถมปล่อย missile ได้อีกต่างหาก ปัจจุบันรถคันนี้ถูกประมูลไปในราคา เก้า แสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์สหรัฐ โดยอีลอน มัสก์ในปี สองพันสิบสาม ความโด่งดังของรถคันนี้ทำให้ได้ไปอยู่ใน ดี แอล ซี Best of Bond ในเกม Forza Horizon สี่ ในปี สองพันสิบแปด อีกด้วย รถรุ่นนี้ขับเคลื่อนด้วยขุมพลัง Type เก้าศูนย์เจ็ด สี่ สูบเรียง สองพัน ซีซี ระบบเกียร์กระปุก ซี สาม ของ C ตรอง ห้า สปีด ต่อมาครับกับคันที่ สี่ Aston Martin วี สิบสอง Vanquish ปี สองพันสอง ลูกเล่นจัดเต็มมากครับกับรุ่นนี้ ในภาค Die Another Day ปี สองพันสอง ส่วนตัวผมชอบภาคนี้มากที่สุดที่เคยดูมา เจ้า Aston Martin วี สิบสอง Vanquish แรงได้ด้วยขุมพลังเครื่องสูบ วี สิบสอง สูบ ขนาด ห้าพันเก้าร้อยสามสิบห้า ซีซี ระบบเกียร์กระปุกกึ่งอัตโนมัติ หก สปีด ถึงแม้ลูกเล่นในภาพยนตร์จะไม่หวือหวาเท่ากับ Lotus Esprit เอส วัน ที่พูดถึงก่อนหน้านี้ แต่ก็สร้างความฮือฮาได้พอสมควรกับสารพัดอาวุธที่ใส่เข้ามา ทั้งจรวดขีปนาวุธ ปืนกลล็อกเป้าอัตโนมัติ มีระบบดีดตัวฉุกเฉิน และที่พีคคือมันล่องหนได้ครับ
Oh, very good.
คันสุดท้ายครับกับ Aston Martin ดี บี เอส Superleggera ปี สองพันยี่สิบ ปีนี้ปี สองพันยี่สิบสาม ทั้งที จะไม่พูดถึงก็ไม่ได้กับรถคันล่าสุดจากภาค No Time to Die ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด กับ Aston Martin ดี บี เอส Superleggera ราคาเกือบ ยี่สิบเก้า ล้านบาท เครื่องยนต์ก็จัดเต็มสมราคากับเครื่องยนต์ วี สิบสอง สูบ ขนาด ห้าพันสองร้อยสี่ ซีซี เทอร์โบคู่ พละกำลังสูงสุด เจ็ดร้อยยี่สิบห้า แรงม้าที่ หกพันห้าร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด เก้าร้อย นิวตันเมตรที่ หนึ่งพันแปดร้อย ถึง ห้าพัน รอบต่อนาที ระบบเกียร์ออโต้ แซด เอฟ แปด สปีด อัตราเร่งศูนย์ถึงร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายใน สามจุดสี่ วินาที ความเร็วสูงสุด สามร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง บรรดารถที่พูดถึงอยู่นี้หลายๆคนอาจจะบอกว่ามีเยอะกว่านี้ ก็จริงครับ มีเยอะแต่หยิบมาเล่าได้ไม่หมด และไม่ว่าจะแบรนด์รถไหนก็ไม่ได้มีส่วนสำคัญกับเนื้อเรื่องหรอกครับ แต่หัวใจสำคัญอยู่ที่เรื่องของการตลาด Product Placement และเชื่อเถอะครับ ไม่ว่าจะผ่านไปอีกสักกี่ปี นอกจากเอกลักษณ์ต่างๆที่ James Bond แสดงออกมาทุกภาคแล้ว รถ Aston Martin สุดหรู หรือไม่ก็รถติดเทคโนโลยีประหลาดๆหลุดโลก ที่ยิง missile ได้ ล่องหนได้ หรือแม้แต่ดำน้ำได้ จะต้องโผล่มาสร้างสีสัน และส่งเสริมการตลาดให้กับค่ายรถไปอีกนานแสนนาน แล้วท่านผู้ชมล่ะครับ คิดว่ารถคันไหนในภาพยนตร์เจมส์บอนด์ที่เป็นรถในใจคุณ บอกให้เรารู้ผ่านคอมเมนต์ได้ครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ